สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อการเตรียมอุปกรณ์การทำมาหากินของเราให้พร้อมนะครับสำหรับคนขับรถที่ เอ่อ ขับรถรับจ้างบรรทุกนะฮะอย่างเช่นรถคอกรถตู้ทึบหรือว่ารถหกล้อรถสิบล้อต่างๆนานาก็แล้วแต่อยู่ในสายอาชีพขับรถรับจ้างนะครับ รถของเราเนี่ยนะครับควรที่จะต้องเตรียมอุปกรณ์ นะการทำมาหากินของเราให้พร้อมอาทิเช่นเราจะต้องมีกระทะอะไหล่ นี่ครับกระทะอะไหล่แล้วก็อันนี้ยางอะไหล่นะครับ กระทะอะไหล่หรือว่าล้ออะไหล่ของเราเนี่ยนะครับควรที่จะต้องมีแฝงไว้ท้ายรถด้วยนะครับเห็นไหมครับรถคอกที่เขามียางอะไหล่แฝงไว้ตรงท้ายนะท้ายรถ หรือบางคันก็เอาไว้อยู่ใต้ท้องรถอยู่ทางด้านหลังของรถเรานะครับการที่เราเตรียมกระทะอะไหล่เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ดีหรือการเตรียมอุปกรณ์การทำมาหากินของเราให้ครบเนี่ยให้พร้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นรถเราเนี่ยนะครับที่มันวิ่งไปได้ทุกวันนี้นะฮะ มันมีล้อมันมียางนะครับยางเป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อให้รถเราเนี่ยนะฮะมันไปต่อได้ สมมุติว่า รถเราเนี่ยนะฮะวิ่งไปแล้วไปโดนน็อต น็อตแทงล้อหลังขึ้นมามีตะปูแทงล้อหลังขึ้นมาก็ทำให้ยางรั่วได้หรือเราวิ่งไปนานๆนะฮะความร้อนจากกระทะ นะฮะความร้อนจากยางที่มันจะเกิดขึ้นนะอาจจะทำให้ยางระเบิดขึ้นได้ ซึ่งถ้าเกิดรถเราเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นยางรั่วยางแบนยางแตกกลางทางเนี่ยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ให้ครบครันเนี่ยนะครับเราจะไปต่อได้ยังไง นึกออกไหมครับ เราไปต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรามียางอะไหล่ไว้ นะฮะเราสามารถเปลี่ยนยางแล้วก็ไปต่อได้ อุปกรณ์ในการทำมาหากินของเรานั้นเราควรที่จะต้องมีให้ครบยางอะไหล่แม่แรงบล็อกถอดล้อนะครับขอนไม้ เล็กๆน้อยๆควรที่จะต้องตัดแล้วก็เอาใส่ไว้หน้ารถบ้าง อุปกรณ์เหล่านี้นะครับจะช่วยเหลือเราได้ ข้อดีคือ ถ้าเกิดมีปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นเกี่ยวกับการที่เรายางรั่วยางแบนหรือยางแตกเกิดขึ้น ระหว่างทางในการเดินทางของเราเราจะไปต่อได้ สองข้อเสียของมันเนี่ยมีเยอะมากถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ ให้มันครบเนี่ยนะครับอย่างเช่นยางอะไหล่เนี่ยสำคัญมากๆรถเราจะไปต่อไม่ได้แน่นอน หากเราจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเขามันจะทันเวลาไหมครับ งานบางงานเราวิ่งงานเนี่ยนะครับเราวิ่งงานด่วนเพื่อจะต้องไปส่งของให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างรวดเร็วที่สุด แล้วรถเรามาเจอปัญหายางรั่วกลางทางยางแตกกลางทางยิ่งไม่มีอะไรด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้นะฮะนึกออกไหมครับแม่ค้าก็จะโทรตามเรานะถึงไหนแล้วไม่ว่าจะเป็นต้นทางก็เร่งเราปลายทางก็เร่งเราเพื่อจะรับของเราเราก็เครียดกันเข้าไปใหญ่ไอ้ลำพังจะไปโพสต์ขอความช่วยเหลือหรือจะไปโทรหาช่างตามจุดต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเวลา เพราะฉะนั้นการเตรียมอุปกรณ์ในการทำมาหากินของเราหรือว่าอุปกรณ์ในการช่วยเหลือตัวเราเองนั้นเพื่อให้มันครบครันเนี่ยนะฮะมันจะมีประโยชน์แล้วก็มีผลดีกับตัวเราเยอะแยะมากมาย นะครับโชคดีของเราไปถ้าเกิดว่าเราไปยางรั่วยางแบนยางแตกกลางทางถ้าเกิดว่ามันมีคนมาช่วยเหลือเรามันก็ดีไป แต่หากรถของเรา ไปยางรั่วยางแบนยางแตกนะฮะอยู่บนป่าอยู่บนเขาอยู่บนเนินนะฮะอยู่ในที่เปลี่ยวๆที่มันไม่มีบ้านคนเลย เราจะทำยังไง แม้แต่กระทั่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตบางที่ก็ไม่มีเราจะทำยังไง โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ จะรอเพื่อนมาผ่านมา ก็ไม่มีคนผ่านเส้นทางที่เราอยู่นั้นมันก็ไม่มีคนผ่านแล้วแถมมันยังเป็นเวลาในยามวิกาลดึกๆตีสามตีสี่ตีห้ารถที่ไหนมันจะวิ่งผ่านทางนั้น นั่นแหละครับ ความซวยจะบังเกิดกับตัวเราแล้วนะฮะนึกออกไหมครับฮะเราจะแย่มากๆเลยจะเราจะรู้สึกแย่มากๆถ้าเราไม่มีอะไรไว้เพราะฉะนั้นการที่เราเตรียมอุปกรณ์ในการทำมาหากินของเราหรืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนั้นให้พร้อมมันเป็นเรื่องที่ดีกับตัวท่านมากๆเลยครับท่านควรที่จะต้องมีไว้นะครับกระทะนี่ก็ไม่แพงนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทะเพลาลอยหรือกระทะเพลาเดิมควรที่จะต้องหาติดไว้บ้างนะครับอย่างของผมเนี่ย กระทะของผมนี่เป็นกระทะเพลาลอยนะครับอันนี้สั่งมาจากช่างนบของใหญ่นะครับผมสั่งมาไว้คู่หนึ่งเลยครับจริงๆรถผมเนี่ยก็มีกระทะอะไหล่อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่า คู่เนี้ยผมสั่งมาไว้เผื่อนึกออกไหมครับถ้าเกิดรถเราเนี่ยยางรั่วยางแบนกลางทางหรือยางมันระเบิดกลางทางเนี่ยนะฮะขอบล้อมันอาจจะลงไปถูกกับถนนมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้ ดังนั้นที่ผมเลือกที่จะสั่งมาไว้ตุนที่บ้านอีกหนึ่งคู่คือถ้าเกิดว่ารถผมเนี่ยในตอนนี้มีอยู่สามเส้นแล้ว นะครับถ้าเกิดมันเสียหายไปหนึ่งเส้นผมก็ถอดเอากระทะอะไหล่นะมาสามารถใส่ได้ ส่วนไอ้เส้นที่ กระทะล้อที่มันเสียเนี่ยผมก็ส่งกลับไปคืนให้ช่างนบเป็นคนซ่อมให้นะครับระหว่างที่เขาซ่อมกระทะเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซ่อมวันเดียวเสร็จนึกออกไหมฮะ เราก็จะต้องวิ่งสองล้อไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะกระทะอีกลูกหนึ่งเราจะต้องส่งไปที่อู่เพื่อจะไปซ่อมเพื่อจะแก้ไข แต่ผม มีความพร้อมครับ นะฮะผมสามารถเจียดเงินที่เจียดไปได้ของผมที่ผมหามาได้ผมเจียดเงินที่จะต้องเลือกที่จะไปซื้อเขานะซื้อเพื่อเอามาเตรียมความพร้อมไว้ ลูกหนึ่งถ้าเกิดส่งไปที่อู่แล้วเราจะเหลือแค่สองใบอยู่ที่ติดรถนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็หยิบจากที่บ้านไปอีกนะฮะ ยางอะไหล่เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะฮะหรือว่ายางที่เราใช้แล้วจากล้อหลังเราถอดมาเราไม่ได้ขายเราก็เก็บไว้ เราก็สามารถเอามารวมกันไปเป็นยางอะไหล่อยู่หลังรถเราได้อีกนะครับนี่แหละครับคือการเตรียมความพร้อมเพราะฉะนั้นผมจึงไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องการที่ถ้าเกิดกระทะมันเสียขึ้นมาผมก็ไม่เดือดร้อนนะฮะส่งลูกนั้นไปเข้าอู่ซ่อมไอ้ลูกนี้ก็มาหยิบใหม่เอาไปใส่ใต้ท้องรถเราได้สบายนะฮะหรือไม่ก็เอาไปใส่ล้อรถล้อหลังเราได้สบายเราก็ทำมาหากินต่อได้รายได้เราก็ไม่ขาดตอนนึกออกไหมฮะถ้าเวลาที่เรามีงานเยอะๆเรามัวแต่วิ่งรถวิ่งรถไปวิ่งรถไปแล้วเราไม่มีอุปกรณ์ในการทำมาหากินให้พร้อมเนี่ยนะครับ นะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากความพร้อมของคนขับรถความพร้อมของรถเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางในการทำมาหากินทุกอย่างจะไม่ติดขัดถ้าเรามีความพร้อมเราเตรียมความพร้อมไว้นะครับ ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมจะมีคลิปวิดีโอเอามาแนะนำให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆมือสำหรับมือใหม่มีบางท่านครับที่อาจจะเป็นมือเก่าๆแล้วอาจจะรู้มากกว่าผมก็มีนะแต่ก็มีบางท่านที่อาจจะยังไม่รู้นะครับใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสุนทรสิทธิศักดิ์ ขอโทษนะครับสุนทรสิทธิศักดิ์ครับรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ